กฎหมายชายคาปัญหาชาวบ้านโดยศาลปกครอง
วันนี้หัวข้อของเราก็คือแท็กซี่ติด NGV ยื่นชำระภาษีต้องมีใบรับรองอะไรบ้าง นะคะสำหรับโชเฟอร์แท็กซี่ทั้งหลายที่ติดตั้งระบบ NGV เนี่ยเวลายื่นชำระภาษีประจำปีนะหลักเกณฑ์การจัดเก็บภาษีของรถแท็กซี่ประเภทนี้ก็คงจะต้องมีความแตกต่างจากรถประเภทอื่นแต่ว่าจะแตกต่างยังไงแล้วทำไมถึงมีปัญหาไปถึงศาลปกครองได้ วันนี้เราจะพูดคุยกับนะท่านตุลาการศาลปกครองกลางในฐานะรองโฆษกศาลปกครอง คุณเอกณัฐ จิณเสนนะคะสัญญาณท่านมาแล้วนะคะสวัสดีค่ะท่านรองคะ
สวัสดีครับคุณสุนันท์และสวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านครับ
ค่ะท่านรองคะแท็กซี่ที่ติดตั้ง NGV กับไม่ติดตั้งเนี่ยนะคะความแตกต่างของหลักเกณฑ์ในการไปชำระภาษีประจำปีนี่ไม่ทราบว่าต่างกันยังไงบ้างคะ
ครับ โดยทั่วไปนะโดยหลักการนะครับ กฎหมายกำหนดไว้ว่านะห้ามมิให้ผู้ใดใช้รถ ที่ยังไม่ได้จดทะเบียน อันนี้ข้อแรกนะครับ
ค่ะ
ข้อที่สองเขาบอกว่า ห้ามมิให้ผู้ใดใช้รถที่จดทะเบียนแล้วถึงแม้จะจดทะเบียนแล้วนะฮะ
ค่ะก็ยังไม่ได้
แต่ถ้ายังไม่ได้เสียภาษีประจำปีให้ถูก ครบถ้วนถูกต้องเนี่ยก็จะใช้รถไม่ได้ครับผม
ค่ะ
ครับอันนี้คือหลักเกณฑ์เพราะฉะนั้นรถทั่วไปไม่ว่าจะเป็นรถประชาชนทั่วไปธรรมดา หรือแม้แต่รถแท็กซี่ทั่วไป ยังไงก็ต้องไปชำระภาษีประจำปีซะก่อนไม่ว่าจะเป็นรถแท็กซี่หรือรถ
ค่ะ
NGV นะครับแต่โดยเฉพาะรถที่ติดตั้งก๊าซไม่ว่าจะเป็น NGV ก็ดีหรือ LPG ก็ดีนะฮะ กรณีนี้ มีกฎหมายกำหนด ไว้เป็นพิเศษว่า จะต้องมีการดำเนินการที่จะมีใบรับรองเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งประเภทคือใบรับรองการตรวจ และการทดสอบส่วนควบและเครื่องอุปกรณ์ของรถที่ใช้ก๊าซ ไม่ว่าจะเป็นการใช้ก๊าซ ธรรมชาติอัดนั่นก็คือ NGV หรือใช้ก๊าซธรรมชาติเหลว
ค่ะ
เป็นเชื้อเพลิงในการยื่นชำระภาษีรถยนต์ประจำปี ครับ
นะนี่คือความแตกต่างนะคะ
ครับ
นะซึ่ง นะฟังดูก็คือก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะคะถ้าหากว่าไปทำการตรวจนะคะแล้วก็ไปยื่นขอจดทะเบียนนะคะทีนี้ไม่ทราบว่าเรื่องเนี่ยไปเกี่ยวถึงศาลปกครองได้ยังไงคะท่านรอง
อันนี้ก็สืบเนื่องมาจากว่ากรมการขนส่งทางบก ได้ออกประกาศกำหนดหลักเกณฑ์วิธีการเงื่อนไขและระยะเวลาการตรวจสอบ การทดสอบและการออกหนังสือรับรองการตรวจ การทดสอบเรื่องส่วนควบและอุปกรณ์ของรถที่ใช้ก๊าซ ธรรมชาติอัดเป็นเชื้อเพลิงก็คือ NGV นะฮะกรณีที่เกิดเรื่องนี้คือเป็นรถ
ค่ะ
NGV นะครับ ทีนี้ออกตามกฎหมายว่าด้วยรถยนต์พ.ศ. 2550 นะครับ ซึ่งเป็นการออกตามความในกฎกระทรวงกำหนดส่วนควบและเครื่องอุปกรณ์ของรถที่ใช้ก๊าซธรรมชาติอัดเป็นเชื้อเพลิงพ.ศ. 2510 นะกำหนดให้รถที่ติดตั้งส่วนควบและอุปกรณ์ ของรถยนต์ที่ใช้ก๊าซธรรมชาติอัดเป็นเชื้อเพลิงก็คือ NGV นะฮะ ต้องไปรับการตรวจและทดสอบ เพื่อขอหนังสือรับรองการตรวจและการทดสอบส่วนควบและเครื่องอุปกรณ์ ทุก1 ปีครับ
ค่ะ
ทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการรับรองความปลอดภัยของการใช้รถ NGV ดังนั้นรถทุกคันนะไม่ว่าจะเป็นรถ ทั่วไปหรือรถแท็กซี่ที่ติดแก๊ส NGV จึงต้องนำรถไปตรวจและก็ทดสอบส่วนควบและเครื่องอุปกรณ์ ของรถที่ใช้ก๊าซธรรมชาติอัดเป็นเชื้อเพลิงก่อนที่จะชำระภาษีประจำปีด้วยกันทุกคันนะ
ค่ะ
แต่สำหรับเรื่องนี้นะครับเกิดขึ้นเนื่องจากว่าเจ้าของรถที่เป็นแท็กซี่เนี่ยฮะ ได้ติดตั้งก๊าซ NGV มีความเข้าใจว่าตนเองเนี่ยอยู่ภายใต้บังคับของกฎกระทรวงว่าด้วยรถยนต์รับจ้างบรรทุกบุคคล คนโดยสารที่ไม่เกิน7คนที่จดทะเบียนในเขตกรุงเทพมหานครพ.ศ. 2550 แล้ว
ค่ะ
ไม่จำเป็นที่ต้องไปอยู่ใต้บังคับของกฎกระทรวงว่าด้วยส่วนควบและเครื่องอุปกรณ์ของรถที่ใช้ก๊าซธรรมชาติอัดเป็นเชื้อเพลิงพ.ศ.
ค่ะ
2550 แต่อย่างใดเพราะฉะนั้นในการยื่น การชำระภาษีประจำปี ก็จึงไปยื่นเฉพาะเพียงใบรับรองการตรวจสภาพรถและข้อบกพร่อง ที่กฎหมายกำหนดให้เจ้าของรถยนต์รับจ้างบรรทุกคนโดยสารไม่เกิน7คนเนี่ยจะต้องนำรถไปตรวจสภาพก่อน เมื่อไปยื่นต่อเจ้าหน้าที่ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ของกรมการขนส่งทางบกปฏิเสธที่จะไม่รับชำระนะฮะจะเอาเงินไปให้แต่ไม่ปฏิเสธไม่ยอมรับ
ค่ะ เพราะว่าหลักฐานไม่ครบใช่ไหมคะ
เพราะว่า ไม่มีใบรับรองการตรวจและการทดสอบส่วนควบ รวมทั้งเครื่องอุปกรณ์ของรถที่ใช้ก๊าซธรรมชาติอัดเป็นเชื้อเพลิงนั่นเอง ครับ
ค่ะ
ครับทีนี้ทำยังไงฮะ
ซึ่ง นั่นน่ะสิคะ
ผู้ฟ้องคดีซึ่งเป็นเจ้าของแท็กซี่ กฎหมายเขาก็ห้ามว่า รถจดทะเบียนแล้วแต่ถ้ายังไม่เริ่มชำระภาษี ก็เอาไปขับไม่ได้ไปใช้ไม่ได้ถ้าไปใช้ก็ต้องถูกจับแน่
ค่ะ
ก็จึง อุทธรณ์ครับอุทธรณ์คำสั่งที่ปฏิเสธไม่รับชำระภาษีนะต่ออธิบดีกรมการขนส่งทางบก ซึ่งต่อมา อธิบดีกรมการขนส่งทางบกก็ได้มีหนังสือแจ้งให้ผู้ฟ้องคดีไปดำเนินการตรวจสอบและทดสอบส่วนควบและเครื่องอุปกรณ์ของรถที่ใช้ก๊าซธรรมชาติอัดเป็นเชื้อเพลิงให้ถูกต้องซะก่อน
ค่ะ
ผู้ฟ้องคดีก็ยังคงเห็นว่าแท็กซี่อย่างของผู้ฟ้องคดีไม่อยู่ในบังคับของกฎกระทรวง ที่กำหนดส่วนควบและเครื่องอุปกรณ์ของรถที่ใช้ก๊าซธรรมชาติอัดเป็นเชื้อเพลิง การที่เจ้าหน้าที่ไม่รับจดทะเบียนก็ดีการที่ อธิบดีแจ้งมาก็ดีเนี่ยเป็นการกระทำที่นอกเหนืออำนาจหน้าที่ตามที่กฎหมายกำหนดให้ต้องปฏิบัติ เป็นเหตุให้ผู้ฟ้องคดีนี้ได้รับความเดือดร้อนเสียหายนะครับ
ค่ะ
ก็จึงนำคดีมาฟ้องต่อศาลปกครองขอให้กรมการขนส่งทางบก นะฮะคือผู้ถูกฟ้องคดีเนี่ยชดใช้ค่าเสียหาย จากการซื้อรถยนต์มาใช้จากค่าประกันภัยรถยนต์ค่าประกันภัยสำหรับบุคคลที่3ค่าตรวจสภาพรถ ค่าเสียหายจากการขาดประโยชน์ในรถยนต์ รวมแล้วเป็นเงินทั้งสิ้น 2,779,363 บาทครับผม
ค่ะ เอ๊ะฟังดูตอนแรกยังเข้าใจว่าเจ้าของแท็กซี่น่าจะไปฟ้องศาลปกครองว่า เอ๊ะทางกรมออกระเบียบมา ไม่เป็นธรรมขอให้เพิกถอนอะไรแบบนั้น <laughs> ปรากฏว่าไม่ใช่ ปรากฏว่าเขาเรียกร้องค่าเสียหายที่รถเขาไม่สามารถที่จะออกไปใช้ประโยชน์ได้อย่างนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับครับถูกต้องครับ
โอ้แต่ตัวเลขที่เรียกมานี่ท่านรอง2 ล้านกว่าบาท <laughs> มันสูงลิบลิ่วเลยนะคะ ตรงนี้ไม่ทราบศาลปกครองสูงสุดได้วินิจฉัยกรณีนี้ยังไงบ้างคะ
ครับคดีนี้หลังจากที่มาฟ้องก็โดยตามหลักก็คือต้องยื่นฟ้องที่ศาลปกครองชั้นต้นก่อนใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ทีนี้ศาลปกครองชั้นต้นก็พิจารณาแล้วก็เห็นว่ากรณีนี้ คำสั่งที่ปฏิเสธไม่รับจดทะเบียนนะชอบแล้วเพราะฉะนั้นจึงไม่เป็นละเมิด ก็ยกฟ้องไปนะ
ค่ะ
แต่อย่างไรก็ดีผู้ฟ้องคดีก็ยังไม่เห็นด้วย ก็จึงอุทธรณ์คำพิพากษาของศาลปกครองชั้นต้นนะต่อศาลปกครองสูงสุด ซึ่งศาลปกครองสูงสุดก็ได้วินิจฉัยไว้อย่างนี้ครับว่า เมื่อรถแท็กซี่ของผู้ฟ้องคดีได้ติดตั้งระบบแก๊ส NGV เป็นเชื้อเพลิงในการขับเคลื่อน ผู้ฟ้องคดีจึงต้องตกอยู่ภายใต้บังคับของกฎกระทรวงกำหนดส่วนควบ และเครื่องอุปกรณ์ของรถที่ใช้ก๊าซธรรมชาติอันเป็นเชื้อเพลิงพ.ศ. 2550 เช่นเดียวกับรถยนต์คันอื่นๆที่มีการติดตั้งก๊าซธรรมชาติดังกล่าวเป็นเชื้อเพลิงนะครับ
ค่ะ
ทีนี้เมื่อข้อ 9 ของ กฎกระทรวงดังกล่าวนะของดังกล่าวนะครับ ได้กำหนดให้รถที่ติดตั้งส่วนควบและเครื่องอุปกรณ์กับรถที่ผ่านกระบวนการผลิตเรียบร้อยแล้ว โดยผู้ติดตั้งทั่วไปให้ทำการตรวจและทดสอบทุกปี นะครับเขาบอกว่าเมื่อติดตั้งแล้ว ทุกปีจะต้องมีการตรวจและทดสอบ และเมื่อรถยนต์ผ่านการตรวจและทดสอบส่วนควบและเครื่องอุปกรณ์ของรถที่ใช้ก๊าซธรรมชาติอันเป็นเชื้อเพลิงแล้ว ผู้ที่ทำหน้าที่การตรวจและทดสอบก็จะออกหนังสือรับรองให้ว่ารถมีความปลอดภัยในการใช้งานและมีการติดตั้งส่วนควบและเครื่องอุปกรณ์ถูกต้องครบถ้วนตามที่กำหนดไว้กฎกระทรวงแล้ว ฉะนั้นการที่ผู้ฟ้องคดีไม่มีใบรับรองการตรวจและการทดสอบส่วนควบดังกล่าว มายื่นประกอบการชำระภาษีประจำปี การที่เจ้าหน้าที่ของกรมการขนส่งทางบกปฏิเสธไม่ชำระภาษี จึงเป็นคำสั่งที่ชอบด้วยกฎหมาย
ค่ะ
เมื่อสั่งโดยชอบด้วยกฎหมายก็ไม่เป็นการละเมิดต่อผู้ฟ้องคดีศาลปกครองสูงสุดก็พิพากษายืนตามคำพิพากษาของศาลปกครองชั้นต้น คดีนี้เป็นไปตามคำพิพากษาของศาลปกครองสูงสุดที่ออ่าง 1791/2559 สำหรับผู้ที่สนใจอยากไป ศึกษาหรือค้นคว้าดูต่อก็สามารถที่จะเข้าไปในเว็บไซต์ของศาลปกครองเพื่อจะไปดาวน์โหลดคำพิพากษาฉบับนี้เอามาอ่านมาศึกษาประกอบได้ครับ
ค่ะนะอย่างนี้พี่น้องชาวแท็กซี่ทั้งหลายนี่ก็ต้องบอกว่าคือจะละเลยการปฏิบัติตามกฎหมายก็คงจะไม่ได้นะคะกฎหมายบัญญัติไว้ยังไงก็ต้องว่าอย่างนั้น
ครับผม
<laughs> ใช่ไหมคะ
ครับครับถูกต้องครับผม
นะคะ นะตรงนี้ท่านโฆษกมีอะไรอยากจะฝากนะเป็นข้อแนะนำเพิ่มเติมกันอีกไหมคะ
ครับในกรณีของรถยนต์ที่ติดตั้งระบบ NGV เนี่ย เพราะว่าในการใช้ระบบแก๊สไม่ว่าจะเป็น NGV หรือ LPG เนี่ย เป็นเชื้อเพลิงในการขับเคลื่อนนะ ไม่ว่าจะเป็นรถแท็กซี่หรือรถทั่วไปจะต้องมีการนำรถไปตรวจและทดสอบส่วนควบเครื่องอุปกรณ์ ของรถที่ใช้ก๊าซธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นธรรมชาติแบบอัดเป็นเชื้อเพลิงหรือเป็นธรรมชาติเหลวฮะเหลวก็คือ LPG อาจก็คือ NGV หรือที่เขาเรียกว่า CNG นะฮะ
ค่ะ
ทีนี้เพราะว่ากฎหมายแต่ละฉบับนี้มีวัตถุประสงค์ที่แตกต่างกันโดยเฉพาะกฎกระทรวงว่าด้วยการ รถยนต์รับจ้างบุคคลโดยสารไม่เกิน7คน จดทะเบียนในกรุงเทพมหานครก็มีวัตถุประสงค์เพื่อให้รถยนต์รับจ้างมีสภาพที่เหมาะสม ปลอดภัยแก่การให้ บริการแก่ผู้โดยสาร ยกตัวอย่างเช่นมีการกำหนดให้รถยนต์รับจ้างจะต้องมีเบาะที่นั่งมีระยะห่างจากพื้นถึงส่วนบนสุดของเบาะต้องไม่น้อยกว่า 25 เซนติเมตร และมีระยะห่างจากส่วนต่ำสุดของเบาะถึงเพดานไม่น้อยกว่า 85 เซนติเมตร ต้องไม่ติดตั้งระบบควบคุม การปิดเปิดประตู รถจากส่วนกลางหรือที่เรียกว่า central lock นะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นกระจกกันลมจะต้องเป็นกระจกที่โปร่งใสสามารถที่มองเห็นสภาพในรถได้ง่ายและสภาพการจราจรภายนอกได้อย่างชัดเจน รถยนต์รับจ้างจะต้องมีและใช้มาตรค่าโดยสารโดยติดตั้งไว้ที่ด้านซ้ายของผู้ขับรถอย่างนี้เป็นต้นนะครับ แต่ในส่วนของกฎกระทรวงที่เกี่ยวกับส่วนควบและเครื่องอุปกรณ์ของรถที่ใช้ก๊าซธรรมชาติอัดเป็นเชื้อเพลิงพ.ศ. 2550 หรือที่เป็นคดีนี้คือรถ NGV รถ CNG นะฮะ เขามีวัตถุประสงค์ที่จะควบคุมให้รถที่ใช้ก๊าซธรรมชาติ อัดเป็นเชื้อเพลิงในการขับเคลื่อนมีมาตรฐานและความปลอดภัยในการนำรถมาใช้งาน เช่นกำหนดให้รถที่ใช้ก๊าซธรรมชาติอัดเป็นเชื้อเพลิงต้องมีภาชนะบรรจุที่ทนต่อความดันในการใช้งานได้สูงสุดไม่น้อยกว่า 20 เมกะปาสคาล และมีอุปกรณ์ควบคุมความดันก๊าซ และแสดงค่าความดันก๊าซ มีลิ้นป้องกันการไหลเกินมีท่อระบายก๊าซสำหรับกรณีที่มีการติดตั้ง เรือนกักก๊าซหรือข้อต่อสำหรับนำท่อก๊าซเข้าไปในห้องผู้โดยสารห้องขับ รถ หรือที่ซึ่งอากาศถ่ายเทไม่สะดวกอันนี้กฎหมายเขากำหนดไว้ซึ่งถือเป็นความรับผิดชอบต่อสังคมต่อ โดยผลประโยชน์ของบุคคลในสังคมนี้ร่วมกันในการที่จะให้มีรถมีความปลอดภัยนั่นเองนะครับ
ค่ะ ท่านรองคะมีคุณผู้ฟังชื่อคุณนุกูลนะคะก็สงสัยว่า แล้วถ้าเขาไม่ชอบใจระเบียบของกรมการขนส่งทางบกบางประการที่ออกมาเกี่ยวกับแท็กซี่แล้วอยากจะไปฟ้องศาลปกครองเนี่ยเขาจะต้องทำยังไงบ้างขอคำแนะนำเบื้องต้นเข้ามาค่ะ
ครับได้ครับสำหรับกรณีที่ท่านเห็นว่า กฎนะฮะ ไม่ชอบด้วยกฎหมายท่านก็สามารถที่จะนำคดีมาฟ้อง ต่อศาลปกครองสูงสุดได้ถ้ากฎนั้นเป็นกฎที่ กฎกระทรวงหรือกฎที่ออกโดยคณะรัฐมนตรีนะครับอันนี้ก็มาฟ้องขอเพิกถอนต่อศาลปกครองสูงสุดก็เรียกว่าคดีฟ้องตรงนะฮะ อันนี้เป็นกฎนะแต่ถ้าเป็นประเภทคำสั่งหรือกฎซึ่งไม่ได้ออกจากคณะรัฐมนตรีเนี่ย มาฟ้องที่ศาลปกครองชั้นต้น นะครับอันนี้ต่างกันนิดนึงครับถ้าเป็นกฎกระทรวงตามในเรื่องนี้คือกฎกระทรวงถ้ากฎกระทรวงนี้ต้องมาฟ้องเป็นคดีซึ่งที่ผ่านมาก็มีการฟ้องคดีต่อศาลปกครอง
ค่ะ
สูงสุดมาแล้วเป็นคดีซึ่งมีคำพิพากษาไปเมื่อปี 2558 ได้เพิกถอนข้อสิทธิ์ของกฎกระทรวงฉบับหนึ่งไปนะครับ
ค่ะ
ผมถ้าจำไม่ผิดก็คือน่าจะเป็น กฎกระทรวงเกี่ยวกับเรื่องนี้นะฮะเรื่อง NGV นี่แหละฮะโดยที่ข้อสิทธิ์ที่เขากำหนดว่าให้รถแท็กซี่ ทุกคันในกรุงเทพมหานครนี้ต้องติดตั้ง ระบบก๊าซอัดเป็นเชื้อเพลิงเนี่ยนะฮะก๊าซธรรมชาติอัดเป็นเชื้อเพลิงเพื่อให้ติดตั้ง NGV แต่ต่อมาก็มีการฟ้องเพิกถอนต่อศาลปกครองสูงสุดและศาลปกครองสูงสุดก็ได้มีคำพิพากษาเพิกถอนข้อสิทธิ์ไปแล้วเพราะฉะนั้น ก็ไม่บังคับให้รถทุกคันแท็กซี่ทุกคันในกรุงเทพมหานครนี้ต้องติดตั้งก๊าซ NGV เพราะฉะนั้นสามารถที่จะติดตั้งก็ได้ไม่ติดตั้งก็ได้หรือจะเป็น
ค่ะ
LPG ก็ได้อันนี้ก็ฟ้องได้อันนี้คือตัวอย่างที่
ค่ะ
คุณอะไรนะฮะคุณนุ
คุณนุกูล
กูลอะไรนะฮะที่ถามมา
คุณนุกูลค่ะ
ครับผมที่คุณนุกูลถามมาครับก็สามารถยื่นฟ้องศาลปกครองสูงสุดได้ครับ
ค่ะซึ่งเบื้องต้นเนี่ยคือประเด็นที่จะไปฟ้องสามารถที่จะไปปรึกษาเจ้าหน้าที่ก่อนได้ด้วยใช่ไหมคะ
ครับที่ศาลปกครองก็จะมีระบบ จัดระบบให้คำปรึกษากับผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนเสียหายไม่ว่าจะรับเรื่องความเดือดร้อนเสียหายต่อการกระทำหรือการใช้อำนาจหรือการละเลยต่อหน้าที่หรือเดือด ร้อน เสียหายหรืออาจจะเดือดร้อนเสียหายเกี่ยวกับการใช้อำนาจ หรือทำหน้าที่ของเจ้าที่ของรัฐก็สามารถที่ไปติดต่อ ขอคำปรึกษาคำแนะนำในการดำเนินการเกี่ยวกับคดีนี้ได้ซึ่งศาลปกครองก็จะ เจ้าหน้าที่ในเรื่องเขาเรียกแผนกให้คำปรึกษา คอยให้คำปรึกษากับท่านนะครับ
ค่ะ นะคะสำหรับท่านที่อยากจะปรึกษาทางโทรศัพท์ล่ะคะนะเบอร์ที่จะติดต่อทางเจ้าหน้าที่นะคะไม่ทราบจะติดต่อได้ เบอร์อะไรคะ
ในเบอร์ติดต่อของทางเจ้าหน้าที่พอดี ผมจำตัวเลขจะไม่ค่อยจะได้นะฮะ
อ๋อเป็นสายด่วนของศาลปกครองใช่ไหมคะ
สะดวกนะ สะดวกจะเข้าไปที่เว็บไซต์ของศาลปกครอง
ค่ะ
ก็น่าจะสะดวกกว่าเข้าไปที่ www.admincourt.go.th นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
www.admincourt at กับ a นะครับ
ค่ะ
m ก็ mincourt นะ
ค่ะ
.go.th อันนี้ก็จะมีข้อมูลครบถ้วน รวมทั้งไปมีตัวอย่างคำพิพากษาที่พิพากษาไปแล้ว หรือในสิ่งที่เราหยิบมาเล่ากันในวันนี้ก็มีตัวอย่างให้ แล้วก็จะมีเบอร์โทรว่าจะไปติดต่อที่ศาลปกครองสูงสุดนี่เบอร์โทรอะไร ติดต่อที่ศาลปกครองชั้นต้นนี่มีอะไร
ค่ะ
นอกจากนั้นใครท่านที่ใช้ระบบไปโมบายมือถือนี้ก็สามารถที่จะไปโหลดแอปพลิเคชันของศาลปกครองเนี่ยมาอยู่ในมือแล้วก็ศึกษาได้นะครับอันนี้คือก็ไปถ้าสำหรับใครที่ใช้ทั้ง
ค่ะ
iOS แล้วก็ ระบบของ Android ก็สามารถที่โหลดได้ทั้งสองระบบเลยฮะก็พิมพ์เข้าไปที่คำว่า
ค่ะ
Admin Court นะครับ
ค่ะสะดวกสบายนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณท่านรองโฆษกศาลปกครองนะคะคุณเอกณัฐ จิณเสนสละเวลามาพูดคุยให้ความรู้กับพวกเรานะคะขอบคุณมากค่ะท่านรอง
ครับ สวัสดีครับคุณสุนันท์แล้วก็สวัสดีคุณผู้ฟังครับผม
สวัสดีค่ะ
กฎหมายชายคาปัญหาชาวบ้านโดยศาลปกครอง